สวัสดีครับส่องต้นไม้วันนี้นะครับ มาดูการปลูก ต้นสักนะครับนี่ครับมีต้นสักที่ ปลูกไว้ในเขตหมู่บ้านเลยนะครับ เพราะว่า เจ้าของท่านมีพื้นที่เหลือนะครับจำนวนมากท่านก็เลยมีการปลูกต้นสักไว้นะครับ แต่ว่านะครับไม่ได้ปลูกเฉพาะต้นสักเพียงอย่างเดียวนะครับ ในพื้นที่นี้นะครับ พื้นที่ที่ประมาณสักไร่เศษๆนะครับ ไร่ครึ่งนี่แหละนะครับ ก็จะมีการปลูกมะพร้าวนะครับ แล้วก็จะมีการปลูกกล้วยไปด้วยนะครับ ซึ่งนะครับ ข้อดีนะครับของการปลูกหลากหลายอย่างคือ เราจะได้กินนะครับ กล้วยด้วย เราจะได้กิน มะพร้าวด้วยนะครับ ในขณะที่ระยะยาวนะครับ ต้นสักที่เราปลูกไว้นี่นะครับ ก็จะเติบโตขึ้นมานะครับนี่ ถือว่าสวยงามเลยนะครับคุณผู้ชมครับนี่ ต้นสักนะครับ อยู่ที่บ้านโคกกระนังนะครับคุณผู้ชมครับ เขาคอกประโคนชัยบุรีรัมย์นะครับ สถานที่แห่งนี้นะครับ ใบของเขาก็จะร่วงหล่นลงมาครับคุณผู้ชมครับใบร่วงหล่นลงมานะครับ ก็จะกลายเป็นปุ๋ยต่อไปนะครับ นี่ระยะยาวนี่นะครับ ต้น ต้นกล้วยทั้งหลายนี่นะครับ ก็จะ ไม่สามารถที่จะออกผลออกอะไรได้ ก็จะ กลายเปื่อยย่อยนะครับ ก็จะกลายเป็นปุ๋ยนะครับ ส่วนมะพร้าวก็จะให้ผลผลิตนะครับ มะพร้าวปกติเป็นเป็นพืชที่ต้องการแสงแดดมากนะครับคุณผู้ชม เอามาปลูกไว้ในป่าสักนี่ก็ไม่รู้ว่าผลจะจะเป็นอย่างไรนะครับ แต่ว่าก็ต้องลองดูนะนะครับ อันนี้ ก็ยังเล็กๆอยู่นะครับ ยังยังไม่รู้ว่าผลจะเป็นยังไงนะครับ ดั้งเดิมจริงตรงนี้นะครับ ก็จะเป็น เป็นพื้นที่ที่มีการสร้างห้องน้ำนะครับ แต่ว่า เมื่อเวลาผ่านไปนะครับ เมื่อคิดว่าพื้นที่นี้ไม่ได้ใช้สำหรับการสร้างที่อยู่อาศัยแล้วนะครับ ก็เลย เจ้าของท่านก็เลยลงเป็นต้นสักแทนนะครับ การปลูกนะครับ ระยะอยู่ที่สองเมตรคูณสามเมตรนะครับ จากนี่ไปนี่นะครับเป็นสองเมตรนะครับ แล้วก็จากนี่นะครับมาหาฝั่งนี้นะครับ ก็จะเป็นสามเมตร ระยะนี้ก็ถือว่า ระยะต้นๆนะครับ ช่วงสิบปีแรกนี่เขาสามารถเติบโตได้อย่างเต็มที่นะครับ แต่ว่าถ้าถ้าจะปล่อยให้เขาเติบโตมากขึ้นกว่านี้นะครับ ก็จะต้องมีการตัดสางนะครับ ซึ่งการตัดสางก็ไม่ได้ยากนะครับ ก็เอา เอามีดเอาขวานนะครับ หรือว่าเอาเลื่อยมาตัดเอานะครับ มันก็จะสามารถสำเร็จ นะครับ แค่นั้นเองนะครับ ปลูกเยอะๆไว้ก่อนก็จะดีกว่านะครับ บางทีเราปลูกแล้วต้นไหนมันตาย นะครับ ต้นมันตายเราก็ไม่เอานะครับ เราก็จะเหลือไว้เฉพาะต้นที่มันยังยังมีชีวิตอยู่ยังยังเป็นอยู่นะครับ ต้นสักนี่เป็นพืชที่ไม่ได้ชอบความ ชุ่มชื้นมากนักนะครับ เพราะว่า เขาเป็นพืชที่ทนแล้งนะครับ ถ้าพูดถึง ปลูกเทียบกันสองที่นะครับ มีที่ที่แล้งจัดๆนะครับ กับที่ที่มี น้ำชุ่มๆนะครับ หรือว่ามีการท่วมขังของน้ำนี่เขาก็จะตายนะครับ ครับ ช่วงฤดูนี้นะครับ ถ้าไม่มีน้ำไม่มีอะไรเนี่ยนะครับ เขาก็จะไม่ไม่ค่อยออกใบมานะ แต่เนี้ยนะครับที่เห็นออกใบนี่ก็คือฝนมันตกนะครับ เขาจะออกใบใหม่มานะครับ เห็นไหมครับ ใบ อยู่ตามกิ่งตามก้านต่างๆนี่ ก็จะเห็นเป็นใบสักนะครับเยอะแยะเต็มไปหมดนะครับ ใบถามว่าออกมาแล้วมันจะโตอย่างเต็มที่ไหมนะครับ มันก็แล้วแต่ว่าความชื้นในน้ำเนี่ยมันจะเยอะไหมนะครับ แต่ผมว่ามันมันไม่ค่อยได้โตเต็มที่หรอกนะครับ ถ้าจะโตเต็มที่จริงๆก็คือต้องได้รับน้ำฝนเนี่ยอย่างเยอะแยะเลยนะครับ เต็มที่ก็คือช่วงฤดูฝนนะครับ ตอนนี้มันเป็นช่วงฤดูแล้งเนาะนะครับ แล้วก็เนี่ยมีฝนตกลงมานะครับดินชุ่มนะครับดินครับชุ่มอยู่ ครับ บางทีก็จะมีพวกไก่พวกอะไรนะนะครับ มา ทำมาหากินอยู่ในในสวนป่าสักนี้ด้วยเช่นกันนะครับนี่ครับ เพราะว่ามันอยู่ใกล้บ้านนะครับนี่ครับ นี่ สวยงามประทับใจครับคุณผู้ชมครับใครอยากมีต้นสักก็ปลูกเอานะครับ ปลูกไว้นะครับ ระยะต่อไปนี่นะครับ ได้ใช้ประโยชน์ครับทำบ้านทำเรือนทำอะไรก็ได้เพราะว่าไม้สักเนี่ยเป็นไม้ที่มี ความสวยงามนะครับ ออกจะสีเหลืองทองเลยนะครับคุณผู้ชม ไปทำโต๊ะทำโซฟานะครับ เอาไปบ้านไม้สักนี่ก็ถือว่าดีดีหมดเลยนะครับ อยู่ที่เราจะเอาไปทำนะครับ สำคัญก็คือเราเราเริ่มปลูกนี่แหละครับคุณผู้ชมครับนะ อีกอย่างหนึ่งก็คือบางคนว่าจะปลูก แต่ว่ายังไม่มีพื้นที่ อันนี้ก็เป็นปัญหาที่สำคัญเหมือนกันนะครับ ถ้าเรามีพื้นที่นะครับ เราอยากจะปลูกก็ปลูกได้นะครับ แต่ถ้าเราไม่มีพื้นที่เนี่ย เราต้องไปซื้อหานี่บางทีมันก็ ก็อาจจะต้อง คิดนิดนึงนะครับ เพราะว่าบางที นะครับต้องใช้เงินเยอะเนาะพื้นที่ก็ บางที่ก็เป็นแสนนะครับ หลายแสนก็มีนะครับ แล้วแต่พื้นที่แล้วแต่บริบท นะครับ ในที่ต่างๆนะครับ นะครับ ไม้สักไม้สักนะครับปลูกไว้สามสิบปีนี่โอ้โหมีแต่ต้นใหญ่ๆแหละนะครับคุณผู้ชมครับ ใช้ได้สบายๆเลยนะครับ ยิ่งยิ่งปลูกก่อนยิ่งดีนะครับคุณผู้ชมครับปลูกเร็วมันก็ยิ่งจะโตเร็วนะครับ มันยิ่งจะสวยนะครับเห็นไหมต้นนู้นนะครับความสูงก็อยู่ที่ โอ้ประมาณแปดเมตรเลยนะครับคุณผู้ชมครับสูงกว่าเพื่อนเลยนะต้นนั้นออกเป็นคู่นะ สวยนะครับประทับใจจริงๆนะครับ ดูดีนะครับ นะครับลำต้นงามครับใหญ่กว่ามือแล้วนะครับกำไม่รอบแล้วนะครับ ต้นสักต้นสักนะครับ อ่ะนะครับ ก็สั้นๆแค่นี้นะครับมาเยี่ยมชมนะครับความสวยงามต้นสักนะครับพบกันใหม่คลิปต่อไปสวัสดีครับ